เอาละ สำหรับคลิปนี้ Lung-Pho-Or เดินไปเดินมา ไปที่โรงเรียนบ้านบางสาน หมู่ที่ 4 ตำบลพนม อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ป้าผอ.ยุพิน เรืองใจ แม่บ้าน Lung-Pho-Or เนี่ยนะครับ เป็นผู้อำนวยการอยู่นะครับ เห็นก็มีคนเยอะแยะ Lung-Pho-Or เกิดการสงสัยก็เดินเข้าไปดู ไปเจอเขากำลังทำขนมชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นขนมโบราณนะครับ ของภาคใต้นี่มีมากนะครับ เชื่อกันว่าขนมเนี่ยเดิมๆ เนี่ยเป็นขนมที่ถวายองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ ที่ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยนะครับ ต้องการจะใส่บาตร แต่ก็ว่ากันว่าชาวบ้านนะ คนไปต้อนรับนะ ทั้งเทพเทวดา เจ้าเมือง ข้าราชการ ชาวบ้านทั่วไป ไปต้อนรับจะใส่บาตรนะครับ ที่ท่านลงมาเนี่ยนะ เพื่อเป็นการต้อนรับท่านที่ลงมาจากสวรรค์นะ ทีนี้ชาวบ้านนี่อยู่รอบนอกเข้าไม่ติด ก็เลยแก้ปัญหาเอาอาหารห่อใบตอง และผูกรัดอย่างดีโยนไปนะครับ โยนใส่บาตรไปนะ ทุกคนต่างก็โยนไป เขาเรียกว่า หลังๆ ก็เรียกกันว่าข้าวต้มลูกโยนนะครับ ซึ่งด้วยอานิสงส์ของการทำบุญ ตั้งใจจะทำบุญนะ กุศลตรงเนี้ยนะ ทำให้ขนมที่โยนไปเนี่ย ลอยไปใส่อยู่ในบาตรนะ ในบาตรของพระพุทธเจ้าหมดเลยนะ ลอยไปอยู่ตรงนั้นหมด เท่ากับว่าได้ใส่บาตร ทีนี้มาดูข้าวต้มกันนะครับ ข้าวต้มที่ชาวบ้านบางสาน และก็ชาวบ้านใกล้เคียงนะ ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่คนที่มีชำนาญการ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดมา แล้วก็มาฝึกให้ลูกหลานที่โรงเรียนบ้านบางสานเนี่ย เป็นเห็นอยู่สองชนิดขนมนะครับ อย่างภาพที่ได้เห็นเนี่ย อันแรกก็คือใช้ใบพ้อนะ ใบกะพ้อ ใบพ้อ ซึ่งเล็กกว่านิดหนึ่งนะ สั้นกว่านิดหนึ่ง แล้วก็ใบชิง ซึ่งใหญ่กว่านิดหนึ่ง ก็บอกว่าใบพ้อนี่จะนิ่มกว่า ง่ายกว่านะ ป้าผอ.ยุพินก็ไปห่อกับเขาด้วย <laughs> นะครับ ซึ่ง ขนมต้มของปักษ์ใต้เนี่ยหรือเรียกว่าต้มเนี่ยนะครับ เป็นข้าวต้มลูกโยนชนิดหนึ่งนะ ในหลายๆ ชนิดที่เป็นข้าวต้มลูกโยนที่ Lung-Pho-Or เคยเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ซึ่งขนมต้มเนี่ยนะครับ หรือต้มเนี่ยใช้ใบพ้อหรือใบชิงเนี่ย ซึ่งเป็นส่วนยอดเนี่ยมาห่อนะครับ โดยใช้ข้าวเหนียวใส่ข้างในนะครับ มัดตามกรรมวิธีที่ถ่ายทอดมาเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะ ต้องฝึกกันนะครับ แต่ก็ไม่ยากกันเกินไป มาตั้งแต่โบราณเนาะ ก็ใช้ในประเพณีต่างๆ นะครับ เช่น งานประเพณีชักพระ งานบุญออกพรรษา งานเดือน 10 งานบวชนะ แล้วก็หลายๆ งานนะครับ ซึ่งเป็นขนมที่ทำกับข้าวเหนียวนะครับ ห่อใบตองนะ ใบตอง โดยอีกอันหนึ่งก็คือที่เห็นอยู่ที่งานนี้ก็ทำเนี่ยครับ ห่อก็คือข้าวต้มมัดนะครับ ซึ่งห่อกับใบตองกล้วยนะ <laughs> ใบตองกล้วย ซึ่งข้าวต้มมัดนี่เนี่ยเชื่อกันว่าถ้าทำในงานมงคลหรืองานต่างๆ เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยรักใคร่นะ มีความรักสามัคคีไม่แตกแยกกันนะ มัดกันเป็นคู่แขวด หรือว่าคนที่มีความรักจะได้ไม่แตกแยกกันอะไรอย่างนั้นแหละนะ ซึ่งข้างในก็เป็นข้าวเหนียวเหมือนกัน แล้วก็บางคนก็อาจจะปรุงแต่งนะ ปรุงแต่งด้วยอาหารที่กินได้ เช่นข้าวเหนียว เช่นไอ้ถั่วนะครับ ใส่ถั่ว ใส่กล้วยนะ ใส่เผือก ใส่มันอะไรก็แล้วแต่กันนะครับ นั่นก็คือข้าวต้มมัดนะ ข้าวต้มมัดก็มัดกันเป็นคู่ๆ แต่ถ้าข้าวต้มลูกโยนนี่ก็คือเดี่ยวๆ นะครับ ซึ่งใกล้จะสูญหายสูญ เพราะคนหลังๆ ไอ้รุ่นหลังๆ นี่ไม่ได้ฝึกนะครับ โรงเรียนบ้านบางสานของป้าผอ.ยุพินนี่ก็ให้เด็กมาฝึกกันนะครับ เพื่อเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญา ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ Lung-Pho-Or เห็นก็คนเยอะแยะนะ Lung-Pho-Or ก็เคยเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้สมัยเมื่อสัก 30 ปีที่แล้วนะ ก็รู้จักกันทั่วนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ทักทายกันนะ นี่ลักษณะของสุกนะครับ พอห่อพอมัดกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาไปใส่รังถึงต้มอีกทีนะครับ ต้มหรือว่านึ่งอีกทีให้สุก สุกเสร็จแล้วก็ใช้การได้นะ เอามารับประทานได้นะ รับประทานได้ อันนี้ก็โรงเรียนได้ข่าวว่าเตรียมงานจัดระดมทุนนะครับ จัดงานระดมทุนทอดผ้าป่า เงินมาซื้อคอมพิวเตอร์ให้เด็กนักเรียนนะครับ ก็มีผู้ปกครอง มีสมาชิกในชุมชน ผู้หลักผู้ใหญ่นะ กรรมการโรงเรียนหลายคนมาร่วมมือกันนะครับ สมาชิกในชุมชนทั้งตรงนี้ทั้งใกล้เคียงนะ ก็มาช่วยกันอุตลุดนะ เป็นการทำบุญการกุศล เพื่อให้เด็กๆได้มีเครื่องคอมพิวเตอร์กัน ก็ Lung-Pho-Or เห็นก็แวะเข้ามานะ ก็ได้ร่วมสมทบบ้างนิดหน่อยไม่มากนะครับ Lung-Pho-Or ก็ได้สมทบไปบ้างตามกำลังนะครับ ตามกำลัง ซึ่งอย่างที่ Lung-Pho-Or ว่าแหละนะครับ นี่พนักงาน <laughs> เฝ้าเตานะครับ เฝ้าเตาสำหรับต้มหรือว่านึ่งนะครับ นี่สักพักก็เสร็จ พอเสร็จก็เอาเก็บไว้แจกจ่ายกันนะครับ ให้ได้กินกันในวันงานวันเสาร์ วันเสาร์ที่ 8 นะครับ วันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 นะครับ ซึ่ง Lung-Pho-Or ก็มาทำเท่ากันพักนะ เดินไปเดินมาสักพัก แต่เสียดายว่า Lung-Pho-Or ลืมชิมนะ แต่ดูท่าทางแล้วนะ ถ้าเป็นข้าการเนี่ยนะ คนฝึกหัดนะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะ ที่ทำอยู่ในเนี่ย ให้เชี่ยวชาญได้เลยนะครับ ให้วิทยาฐานะเชี่ยวชาญได้เลย เพราะว่าอร่อยนะ หลายคนนี่ที่ทำที่บ้าน Lung-Pho-Or ก็เคยไปชิมมาบ้างแล้ว สำหรับคลิปนี้ Lung-Pho-Or ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทุกคน อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ